ตั้งสติและยอมรับผลของมัน
ถึงจะแก้ได้ เพราะสิ่งที่เราตัดสินใจมา เราก็ต้องยอมรับที่ผลของสิ่งที่เราคิด แต่จะไปโทษในสิ่งที่เราคิดให้กับคนอื่นนั้น
ใช่
ไม่ได้
มันไม่ได้ เพราะมันคือการก่อเวรใหม่ เราจะไปโทษว่าเป็นเพราะคนนั้นบอกให้เราทำแบบนี้ พอทำไปแล้วมันมีปัญหา เอ้นี่เราก็ผิด ผิดเพราะจริงๆแล้ว สิ่งที่เขาเสนอเนี่ย ถ้าเราไม่เห็นพ้องอ่ะ เราจะทำมา
อืม ถ้าสืบสาวไปจริง ๆ
อืม
ก็เพราะเรายอมรับตั้งแต่ตอนนั้น
เพราะเรา ถูกต้องคุณว่าน
เออ ก็จริงนะครับคุณแม่
วันนี้แม่ก็เลยเบา เบาอีกสเต็ปหนึ่ง
อืม
เพราะ อืม นะ ความพอใจกับสิ่งที่มีที่เป็นเนี่ย มันเย็นอย่างนี้เอง
อืม
คือเหมือนกับว่าในท่ามกลางที่เราก็รู้ปัญหาภาระที่เราจะต้อง
ครับ
ดำเนินการแก้ไข แต่เพราะเราตั้งสติได้
อืม
แล้วบอกกับใจว่าให้รู้จักเพียงพอ และพอเพียงกับสิ่งที่มีที่เป็น ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
ครับ
เพราะมันคือบททดสอบของสติปัญญาญาณเรา
ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
ใช่
อืม
ถ้าเรามองว่ามันเป็นปัญหา เราจะหงุดหงิดงี่เง่า
<chuckles> จริงครับ
เจ้าอารมณ์ ระบายไปทั่ว ต่อไปจะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เลย
แสดงว่าปัญหา ปัญหาทุก ๆ ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหา ถ้าเรามองว่ามันไม่ใช่ปัญหา